ได้โซ่เลย
เพิ่นเฮ็ดนานี่แหละเพิ่นบ่สำบายเพิ่นว่า จักสิแม่นเป็นนำ
เป็นพยาธิเอง
สุขภาพพยาธิพะเยาหรือว่าเป็นนำเจ้าถิ่นเจ้าฐานเฮาว่าบ่แม่นดอก เฮามาเฮ็ดกะเฮาบอกเฮาครอบเพิ่นอยู่แต่เขาเจ้าเฮ็ดจังได๋เนาะ เป็นนำพยาธิพะเยาประจำตัวเราแหละพี่น้องเอ้ย ฮอดช่วงฮอดปีแหละ ถ้าว่าสิเป็นนำเจ้าถิ่นเจ้าฐานมัน ตัวนี้ก็แม่นอยู่ความเชื่อส่วนบุคคลพี่น้องเอ้ย สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เคารพและฮักแพงเบิดสุขุสู่คน เปิดภาพมามื้อนี้อยู่ที่บ้านป้าออดเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาหาสองมื้อ มื้อนี้ก็มาอัปเดตบ้าน ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งว่าทางพ่อลุงเพิ่นเฮ็ดแล้วเรียบร้อย แล้วหรือยังจังใดโอเคพี่น้องมาฮอดบ่ต้องว่าหลายพี่น้องเอ้ยพา FC ไปอยู่ความเชื่อส่วนบุคคลพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นว่าไปเฮ็ดมาเบิดไปเบิ่งหมอดูหมอ หมอเราหมอหยังก็ไปเบิ่งเบิดอะเนาะ มันก็ต้องดีมันก็ต้องเซาที่คำมันแม่นน่ะนะมันต้องถือที่ อันนี้เรายังนั่นอยู่คือเก่า
พยาธิแล้ว
พยาธิประจำตัวลาวตัวนี้กาวอน
พยาธิบ่
พยาธิเศรษฐีบ่
มีแต่หักไม้หักตอกจังซี่
จังซี่ มีแต่หางไม้หางยา
แม่น สักยานำกินหางไม้นำมันผายแล้วเรานี่คือผายมาข้างหลังก็ต้องกินยา ต้มผายมาข้างหลัง
เจ้าหูอยู่บ่ป้าออดหางไม้หางยากะพอหูอยู่บ่
โอ้โหแล้ว
หาไปให้เราต้มกินเบิ่งเป็นได้จ้ะ ดีอยู่ประจัก
บอกเลยเด้เราไปเอาคุยตาลมาต้มแล้วก็ไปยาแล้วแหละ เรามีรถ เราก็ป้านี่
แถวนี้บ่มีเนาะบ่เห็นคุยตาลเนาะ ดีหลายหลายอย่างครับว่ะอันคุยตาลนี่ พวกเป็นรองกอกรองแก้วก็ดีย้อนได้
แม่น
เขาเจ้ามาผลมาท่าชนะ หลายคนก็ดีเศร้า ผู้มันถือผู้บ่ถือก็ว่าบ่ดีพี่น้อง แล้วแต่ธาตุของไผของมันตัวนี้เนาะ ส่วนหลายก็ดีหลายคนนะ พวก เป็นรองแก้ว เป็น
แก้วนี้
ร่องแก้วหลวงหรือว่าพยาธิหลวงหมากหลวงนี่เขาเอิ้นนะ ร่องแก้วหลวงบ่ ร่องแก้วหยังตุ่มใหญ่ๆ ลามไปทั่วแข้งทั่วขานะ
แก้วไพ
เขาเจ้าแหละ เอาคุยตาลมาผลใส่ บ่โดนเซา กินยาหลวงนี่จนเมื่อยกินบ่เซา
บ่ได้ บ่ถืก
ลามไปได้เลยนะ
มีแต่น้ำยานางโลด
น้ำยานางเขานี่
ยองสุดๆ แล้วมันทา โอ้ย เย็นจะจ่วย บ่เกิน 3 มื้อ
แนวอื่นบ่ได้มีผลบ่ บ่ได้มีผสมบ่
บ่
มีแต่ยานางอย่างเดียว
แม่น
ยานางมันมีจักแบบบัดนี้ มีสองบ่
ยานางเฮากินแกงหน่อไม้
แม่นอยู่ ยานางเป็นเครือยานางเป็นพุ่มมัน
ยานางอันใดก็ได้ แต่ว่าเฮาหยอง
เอาแต่ใบเนาะ
แม่น
พวกฮากพวกหยังนี่บ่เกี่ยว
บ่
แต่ใบอย่างเดียวมาย่องแหละทา แม่น 3 มื้อนี่อาการดี
อยู่ แห้งเขาแล้ว ซาค่อยนี่
แบบเขาเจ็บตามข้อตามหยังนี่เด้จ้ะ รู้จักบ่ อยู่บ่อยู่กับเขาเจ็บนี่นะ ข้อนี่ นี่ เป็นมาได้ 4-5 มื้อแหละ เจ็บหม่องอื่นบ่เจ็บ เจ็บแต่หม่องเดียวนี่ หม่องข้อพับข้อมือนี่ ป้าออดแบบนี้
ขี่รถจักรหลายติ
บ่ บ่เกี่ยว แต่เก่ามันขี่หลาย มาเห็นเป็นนะ มาเป็น 4-5 มื้อนี่ หว่างอื่น ในหว่างอื่นนี่บ่เจ็บ บางเทื่อนี่ เฮาจับหั้นจับนี่หนัก บางเทื่อจนหลุดมือได้เนี่ย ในข้อมือ ในข้อพับมือสิรถนี่ ยันว่าเจ้าฮู้ สิเอาเมือใช้นี่นะ อยู่บ่อยู่กับเจ็บเองแหละ เอาใส่อยู่ยามานวดมาหยังก็บ่เซา ยังอาการยังเจ็บคือเก่าอยู่
ใบยอ มีบ่ใบยอบ้านเจ้า
ใบยอเฮาธรรมดานี่บ่ ใบยอนี่ล่ะวะ
ใบยอมีหมากนี่แหละ
มีดอกใบยอนะ ยอที่เขาเจ้า เวลาแล้วข้าวแล้วน้ำแล้วเพิ่นเอาไปคูนใบยอ ยอนี่ล่ะวะ
ยอมันมีหมากนะ
มันก็มีหมากกันแหล้ว มันมีต้น บ่แม่นแน่ อันหมากยอมันมีสองแบบพี่น้องเอ้ย
ยอป่าล่ะบ่แม่น
ยอส้มนี่ต้นแบบนี้ แม่นบ่ หรือว่าบ่แม่นบ่ ยอส้ม ยอแบบนี้ล่ะวะ
ยอแบบเฮาปลูก เขาปลูกกันนะ ยอมันเป็นหมาก บ่เอายอป่า เอาใบมาจะสีกาก ซอยแบบว่าใบกับบ่แก่กับบ่อ่อน
เอาใบผู้ดีงาม ยออันนี้บ่แม่นเนาะยออันนี้เนาะ
แม่น
ยอต้นใหญ่นี่บ่แม่นยอส้มไดบ่แม่นยอเขายิงมาโป้งได ยอนี่เป็นหมากบ่หรือว่าจังไดบางต้นก็เป็นหมากอยู่พี่น้องเอ้ยที่เขาเจ้าตำส้มตำหยังกินนะ
หมากยอ บ้าน
อันนี้แม่นบ่ต้นยอนี่พี่น้องเบิ่งเอาใบมาให้ป้าออเบิ่งก่อน
บ่แม่นหมากยอนี่
บ่แม่นบ่ตัวนี้ บ่แม่นเนาะใบคือบ่แม่นต้นยอพี่น้อง ต้นยอ ใบมันนี่คล้ายคือกันอยู่นะต้นยอเขาแต่เป็นหมากนี่ น้ำบ้านบ่ค่อยเห็นเป็นหมากใหญ่นะต้นยอหมากใหญ่หั่นล่ะว่า
แม่น เขาปลูกเด้
น้ำบ้านนี่คือสิบ่มีนะน้ำบ้านก็ต้นยอหมากใหญ่ นอกจากต้นใหญ่นี่มันจึงเป็น หมากมันเฮามากอกมากอกนี่ได้ บ่ค่อยเห็นเป็นหมาก
เขาปลูกเขา ปลูกเอา
บ่แม่นบ่ยอธรรมชาตินี่ ยอต้นใหญ่ๆ แบบเขาเจ้าเอาไป เว้าขอโทษนำแบบเวลายาคูยาพ่อเพิ่นเสียแล้วเพิ่นสิเอาต้นคูนต้นยอนะบ่แม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่นต้นยอตัวนั้นเนาะ
ยอบ้าน ยอบ้านนี่เพิ่นยอบ้านเนาะยอแบบเอา
โอ
กิน้ เอาหมากมันมาตำกินส้ม
บ้านนี้ น้ำบ้านนี้คือบ่คิดเห็นพี่น้องเอ้ย บ้านบ่าวของไผนี่ นอกจากใบยอแล้วมีแนวอื่นนำบ่มีบ่ สรรพคุณทางไม้ตัวอื่น
เจ้าก็ลองมึงข่าแก่แล้วก็ตำ ตำแล้วก็ใส่กับน้ำเหล้ามาโปะ
หัวมันนี่บ่
นี่
หัวข่านี่มาผ่านๆแล้วก็ตำมันมุ่นแล้วก็
ใส่น้ำเหล้านี่
ใส่กับน้ำเหล้าแล้วมัดใส่ผ้าขาวแล้วมา
แม่น
บีบใส่
มาโปะใส่
มาโปะใส่ บอดมันเจ็บนี่
นี่
เมื่อมื้อแลงต้องลองซะแล้วพี่น้อง เพราะว่า
เอาข่าแก่เด้อ
ข่าบ้านนี่ติ
แม่น
บ่แม่นที่ข่าป่า
ข่าเอากินนี่แหละ
ยันว่าข่าบ้านข่าป่ายันสรรพคุณมันแตกต่างกันจังซี่
บ่ข่าบ้านแต่เอาข่าแก่
เอาหัว
แม่น เอาข่าอ่อน
ได้เคล็ดลับไปอีกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเจ็บแต่วางเดียวนี่วางอื่นมันบ่เจ็บ
มันเจ็บเกี่ยวกินยาหรือว่าเกี่ยวเพราะว่า แบบมันสิลาม
เดี๋ยวมันสิยากเนาะ เพราะว่ามันขัดแต่หว่างเดียวนี่
เบื้องต้นมันสิเป็นแต่แบบนั้นแหละ บัดนั้นมันเจ็บเบิดคู่บ่อนคู่เบื้อง แต่ข้อแข้งข้อขาไปแล้วบัดนี้ แอวไปแล้วบัดนี้
เจ็บเบิดข้อบาดนี้
แม่น
ยังยากอีก
พวกนี้มันสิลามไปพยาธิตัวนี้
ประดงข้อบ่เฮาว่า เฮาคิดนำใจเฮานะ แต่เก่านั่นเฮาบ่เคยเป็นนะ เฮาบ่เคยเป็นจักเทื่อ ตกมาอายุหลายปานนี้ มันเริ่มเป็น เริ่มเก็บอาการต่างๆ เข้ามาโฮมมาสะสมบ่วะ แต่เก่าเฮาบ่ได้เคยเป็นหยังใด บ่เคยเจ็บ บ่เคยปวด
โย่ แก่โตมาแล้วเนาะ
อายุหลายแก่โตมาแล้ว บ่แต่แนวเป็น
แก่โตแล้วมันเริ่มได้ เริ่มเข้า
มีแต่ตัวนี้สิหาง่ายแน่พี่น้องเอ้ย หัวข่าแก่มาเลยก็ผาน ผาน ผาน ตำ แล้วก็ใส่กับเหล้ามาโปะหม่องเจ็บ สูตรป้าออดตัวนี้ฮะ แลงเมือตำสิโพะลงเบิ่งพี่น้อง บางเทื่อดีเทื่อเซาก็สิได้มาบอก FC มาบอกพี่น้อง หรือว่ามาบอกทุกคนนั่นแหละ ต่อๆ กันว่า เจ็บข้อ เจ็บจุดเดียวนี่พี่น้อง มีวิธีรักษา ใส่ตัวนี้ ตัวนี้ได้ผลแล้ว บ่าวคำไพใส่มาแล้ว จะมาบอก FC ว่า สูตรนี้ได้ผลพี่น้อง เพื่อว่าหลายคนนี่ เพิ่นอาจจะบ่ฮู้ว่าเจ็บตัวนี้เอาวิธีหยัง แบบยาสมุนไพรพื้นบ้านพื้นเมืองเฮานี่นะ คันมันถืกมันดีนี่ จะมาเว้าให้ป้าออดฟัง แล้วก็มาเว้าให้ FC ได้ฟังกัน พี่น้องเอ้ย มื้อใหม่ มื้อหน้า มื้อได้มาพุ้นแหละพี่น้องเนาะ แต่เก่านี่ ถ้าว่าเกี่ยวข้าวมันหมากหลายมันหนักอะ มันก็ขัดอยู่หาก แต่ว่ามัน อันนี้มันเจ็บแต่บ่ทันได้เกี่ยวข้าว
เจ็บก่อนเนาะ
แม่น เจ็บก่อน ขัดก่อน ปวดก่อน เป็นก่อนนะ เว้าแล้วก็ มันลด เฮ็ดหยังก็แบบ ทั้งเทื่อเฮาจับแนวหนักๆ ทั้งเทื่อมันแบบลอยลง มันแบบหลุดฮอดมือเฮาพุ้นนะ เฮาบ่เคยเป็น เฮาจั่งว่ามันเป็นแต่หว่างนี้หว่างเดียวนี้ เงียบเหงา ลมอู้อี้อู้อี้กกไม้ อยู่ผู้เดียวนี่ เดียวหน้าเดียวหลังนี่อยู่ป่าครับ
ป่าบัง ความจริงถงนาคนมันก็อยู่สูงๆ สูงๆ
แถวนี้มันเป็นดินไฮ่ดินนาไปต่อไปเนาะ หรือว่าเป็นดินบ้าน
มันก็เป็นดินไฮ่ดินนา แล้วก็ดินสวน มันป่าบังซื่อ
เออ
ຄືວ່ານີ້ກໍທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນານີ້ ຢູ່ນີ້ກໍມີຖຽງນາຄົນນີ້
แม่น เห็นเขาเจ้าไปอยู่
ป่าไม้บัง
ป่าไม้บัง มันเป็นดอนขันดำน้อยนี่นะ ดำแบบว่าท่งน้อยนึงจังซี่พี่น้องเอ้ย มันก็เดียวบ่เห็นเนาะ ป้าออดนี่เลิกยาได้เลยเฮาว่า คือบ่เห็นสูบเลย เซาได้เฮาว่าเนาะ
สูบอยู่บางครั้ง
ถือว่าดีอยู่ เพราะว่ามาเมื่อก่อนนี่ ตอนเข้ามาแรกๆ นี่ ตอนเข้ามากับบ่าวแอน ป้าออดลาวสูบเรื่อยเลยพี่น้อง ลาวว่ามื้อหนึ่งเบิดเป็นซองพู้น บัดนี้ผ่านมาหั่นสิได้อยู่ประมาณ ได้บ่ 2 เดือน บ่ทันฮอดซ้ำบ่จัก ประมาณเดือน เดือนปลายเนาะ ถือว่าบัดนี้ซองหนึ่งกุ้มเป็นอาทิตย์พุ้นบ่จัก ตั้งแต่เฮามาแล้วยังบ่ได้เห็นสูบเป็นเกือบชั่วโมงเลยพี่น้อง ยังบ่ได้เห็นสูบ แต่ก่อนนั้นคราวเดียว คันคือสบายบ่าวเทิดนี่ บ่เว้าแล้วนะ <laughs> สองผัวเมียสูบนำกันคราวเดียวแล้วเบิดซอง เพิ่นว่าเพิ่นจะไปเกี่ยวข้าวรับจ้างได้มื้อน่ะ มื้อนี้จักว่าเพิ่นไปรับจ้างบ่จัก บ่เห็นมา บ่เห็นโผล่มาพี้ แต่เก่ามาคู่มื้อเนาะ
มันบ่ไปตัด พอแล้วไปตัดข้าว
มื้อนี้หั่นได้
เพิ่นไปแต่โทรวาน
โอ้ เมียก็ไปนำบ่
ไปอยู่ ผัวกับเมียสิไปปะกันบ่
ไปกับเมียแหละ มันจึงถูกต้อง มันจึงบ่ผิดกัน มาแหละ เมียบ่เห็นผัวไปแล้วเมียอาละวาด อันนั้นอันนี้อีก
แล้วบ่ปะผัวลาวไปผู้เดียวดอก
แม่น ส่วนหลายบ่าวเทิดนี่แหละ ลางเทื่อไปลาวบ่ได้บอกเมียเนาะ คันลาวฮู้แหละ ไคแน่ลาวไปตามหลัง คันลาวบ่ฮู้ลาวฮ้องหาได้สบาย ลาวเป็นห่วงบ่าวเทิด ลาวปะผัวบ่ได้ได้ทีนี้ บอกลาวอยู่ บ่าวเทิดกะ เจ้าไปทางใดกะ ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างบ่ หรือว่าไปซอยเพิ่นกะให้เว้าว่าไปซอยเพิ่น ไปรับจ้างกะว่ารับจ้างว่ะ บอกเมียเจ้าไปนำ ชวนเมียเจ้าไปนำแฮ่งดีว่ะ บ่าวเทิดบัดย้านหมู่เว้าว่าเมียไผคือเฮ็ดเกี่ยวข้าวในนั้นในนี่ ย้านหมู่เว้าว่าเมียผู้นั้นว่าย้านอายหมู่ ว่า คันผู้ฮู้ลาว ฮู้นิสัยลาวยังคาอยู่ว่ะ เข้าใจว่าลาวเป็นคนแบบนี้นะ สติสตังค์บ่เต็มร้อย บ่สมประกอบจังซี่
ลาวก็เป็นคือกันสบาย
เกี่ยวข้าวลาวก็เป็นสบายเนาะ บ่แม่นว่าลาวบ่เป็นนะพี่น้อง ลาวไปเกี่ยวอยู่บ้านบ่าวน้อย ลาวเกี่ยวเป็น ลาวเฮ็ดเป็น บาดลาวอยากเฮ็ด บาดลาวอากาศลาวดี ลาวก็เฮ็ดเป็นเบิด นับแต่แนวอยู่แนวกิน แกงหน่อไม้หน่อมัน ตำบักหุ่งบักหอย ลาวเฮ็ดก็แซ่บพอกิน บอกเราอยู่บ่เถิดไปทางใดก็ให้เอาเมียไปนำ ถึงว่าเราสิไปหรือว่าบ่ไปก็บอกให้เราฮู้ คันว่าเป็นไปได้ก็เอาไปนำแล้วมันจึง บ่เป็นห่วงบ่ฮ้องหาเจ้าว่ะ บอกเพิ่นมื้อนั้นก็ เพราะว่าเราขาดบ่เทิดบ่ได้เราไป ทางใดเข้าเดียวก็เป็นห้องหา <laughs> คู่ผัวเมียคู่ชีวิตเขาว่าเนาะ เพราะว่าอยู่ไกลบ่ก็หาไกลอยู่พุ่นพลานพุ่นยัง วนเกี่ยวมาหากันที่เก่านะ
คู่ฮัก
คู่ฮักคู่ชีวิตเฮาอ่ะ
คู่ครอง
ดีใจดีใจป้าออด
บ่ลมออกแล้วเนาะ
เดือน 11หัวลมต้องเดือน 12หัวลมเริ่มตาวได้เด้บัดนี้ใกล้แล้ว
ใหม่
11 12แล้วมื้อนี้
ใหม่ๆก็ร่วง
แม่น ลมอุ้ยอุ้ยแหละพี่น้องเอ้ย
เริ่มบ้างแล้วใบอันนี้ก็ได้
แม่นปลายฝนต้นหนาวแล้วเข้ามาบัดนี้ฮะ มีแต่ผู้ใดยังบ่ทันได้มี ลูกมีเมียก็บ่ทันได้มีลูกมีผัวก็หาหีบทอนั่นเฝ้าเอาได้พี่น้องเอ้ยไปหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ลมหนาวแหละ จังใดก็ไปทางใดมาทางใดก็ ใส่เสื้อหนาๆพี่น้องเอ้ยรักษาสุขภาพ สัมปลายฝนต้นหนาวแล้วยามนี่เนาะ ฝนอยากเบิดแหละได้พี่น้องเอ้ยลมหนาวก็เริ่มมาเยือนแล้ว
มีแต่ มันมีก็มีฝนพายุ
ฝนพายุ
ฝนละลานี่บ่มี
เริ่มมืดมาเลยได้นี่ฮะ มืดฟ้ามืดฝนเข้ามาเลยพี่น้องเอ้ย
ข่าวฮอดวันที่ 25
ตกหำเข่าทางเบากำไพบ่จักสานี่ฮะพี่น้อง มืดฝนมาแล้วบัดนี้จังใดก็สิได้ ขอโตลากลับเมืองหามัดเข่าสะก่อนป้าออดบัดนี้ฮะเวลาบ่หลายช่วงนี้ตูดมาหน่อยนึงจังใดก็พูดแหละ เกี่ยวข้าวเหลืองเฟืองแล้วพูดแหละจึงสิได้คอยมาเรื่อยมาประจำพี่น้องเผื่อมีเวียกมีงานทางนี้ผ่านมาก็แวะดินแวะเยี่ยมน้ำป้าออด พี่น้องเอ้ยจังใดก็ บางเทื่อก็มีเวลาก็จะมาเบิ่งอยู่เฮ็ดหัวเฮ็ดนาซอยทีมงานอะไรพี่น้องคันว่ามีเวลาบ่มีเวลาอะไรก็ บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยจังใดก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคือเก่าจังใดก็ให้อยู่ดีมีแฮงป้าออดแล้วก็ทางอ้ายบุญนาพี่น้องเอ้ย จังใดก็สิขอตัวกลับก่อนเด้อป้าเด้ออยู่ดีมีแฮงร่ำรวย ถือหวยลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 <laughs> โดยป้าออดสบายดีป้าออด โดยสบายดีอ่ะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ เบิ่งท้องฟ้าพี่น้องงูมีบักไงตั้งทะเลอยู่พี่น้องเอ้ย ก็จะได้ขอตัวกลับก่อนพี่น้องเมื่อหามาเข้ามาน้ำเมียนเข้าเมียนน้ำแล้วสะก้อนแล้วผู้และข้าวเหลืองเฟืองแล้วหรือว่า แล้วเก็บเกี่ยว ການຜະລິດເຂົ້ານາປີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈຶ່ງຊິອອກໄປຫາຖ່າຍຄລິບໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມກັນຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຫຼາຍນາທີພໍສົມຄວນ ຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍໂຕລາໄປກ່ອນເດີເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍໃຫ້ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດທຸກທ່ານຈົ່ງຢູ່ດີມີແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ ລ່ຳລວຍເງິນຄຳ ຢ່າເຈັບຢ່າຈົນ ພົບພໍ້ແຕ່ສິ່ງດີໆເຂົ້າມາໃນຊີວິດ ຈັ່ງໃດກໍດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນແຫຼະ ໄວ້ພໍ້ກັນໃນຄລິບຕໍ່ໄປເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກກົດແຊກົດໄລໃຫ້ກຳລັງໃຈບ່າວຄຳໄພຄືເກົ່າຄືເດີມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜິດພາດປະການໃດຂໍໂທດຂໍອະໄພອີກເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍໂຕກັບກ່ອນ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເນາະ.